ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับจะเป็นรอบเย็นนะครับก่อนนอนนะครับมาให้ชมกันอีก อี พี หนึ่งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด เหมือนเดิมเลยครับผมอ่า อี พี นี้นะครับราคา ราคาห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชมองค์ องค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับยกชุดนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ นี่นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นยันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกล่องกำมะหยี่นะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันประมาณอย่างนี้นะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับนะครับกล่องนี้กล่องที่หนึ่งนะครับ กล่องต่อไปนะครับกล่องที่สองนะครับนี่เป็นสมเด็จจิตรลดานะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเปียกทองคำแท้นะครับ โอ้โหแกะยากนะ แกะยากอ่ามาแล้วองค์นี้องค์ที่สองนะครับนี่นะครับ เป็นสมเด็จจิตรลดานะครับเนื้อโลหะนะครับเปียกทองคำแท้นะครับหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ อ่าเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะหมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ เป็นสมเด็จจิตรลดานะครับเนื้อโลหะเปียกทองคำแท้ครับ นี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สามนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับนี่นะครับ องค์นี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าเลี่ยมเงินนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขุนแผนพายคู่พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เลี่ยมจับขอบโบราณมาเลยนะครับจับขอบเงินโบราณมาเลยครับขอ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สี่นะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับดูเนื้อนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่า หมายเลขนี้หมายเลขที่สี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท องค์ต่อไปนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ พระเลี่ยมเงินนะครับ นี่นะครับ เป็น พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ เนื้อชินเงิน พร้อมเลี่ยมเงินอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขนี้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้านะครับ ดูซะก่อนนี่นะครับ ชอบองค์ไหนทักไลน์มากันได้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ อ่า องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญเงินลงยาแล้วก็เลี่ยมเงินอีกทีนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่หกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ หัวโตนะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลดได้ องค์ละนิดๆหน่อยๆนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับ กำไรไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ เอานี่ดีกว่า หมายเลขที่เจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นงาแกะนะครับ อาจารย์เฮงนะครับ กรอบกระจกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ ขนาด ขนาดนะครับ เดี๋ยวเทียบเหรียญสิบให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขนาดนะครับ เทียบเหรียญสิบให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เท่าเหรียญสิบนะครับ นี่นะครับ เป็น เป็นคชสิงห์นะครับ นี่นะครับ เป็นงาแกะนะครับ คชสิงห์นะครับ อาจารย์เฮงนะครับ เก่ามากนะครับ นี่นะครับ มีนี่มีจานด้วยนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่เจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เท่มาก คลาสสิกมาก เป็นเลี่ยมทองเลี่ยมเงินเนาะ ขึ้นคอโหสวยเลยเนี่ย องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ คชสิงห์อาจารย์เฮง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ อ้าว นี่นะครับเป็น สิงห์งาแกะมังกรอาจารย์เฮงเช่นกันนะครับนี่นะครับตัวเท่าเหรียญสิบเช่นกันนะครับ นี่นะครับขอ หนึ่งพัน บาทครับผมนี่นะครับ นี่นะครับแกะจากงาแท้นะครับ ช่ำๆเลยนะครับนี่นะครับ งาแท้นะครับนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่แปดนะครับ หนึ่งพัน บาทครับผมนี่นะครับ เขาเรียกว่าสิงห์มังกรนะครับอาจารย์เฮงเช่นกันนะครับนี่นะครับสวย องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมขอแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับ อ่า องค์นี้ องค์ที่เก้านะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี่นะครับ แตกลายงาเลยนะครับหลัก ชอบนะครับก็เลยแบบขายแปดร้อยบาทนะครับนี่นะครับชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ สวยจริงๆนะครับนี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่เก้านะครับมีสององค์นะครับอ่า อันนี้หมายเลขที่สิบนะครับ แปดร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับหมายเลขที่สิบนะครับแปดร้อยบาทเช่นกัน นี่นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้หมายเลขที่สิบนะครับนี่นะครับ เลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมก้นเงินนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับก้นเงินนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเอาห้าร้อยบาทครับก้นเป็นเงินแท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสองเช่นกันนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับก้นเงินแท้นะครับ กิ่งหลวงปู่ทิมก้นเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ก้นเงินแท้ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสองครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับพร้อมสมเด็จปกโพนะครับนี่นะครับ เนื้อ เนื้อแช่น้ำมนต์มานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะครับพร้อมกล่องกรรมการนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบสามนะครับห้าร้อยบาทครับผมนี่นะครับ สวยนะครับ สวยทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ เอานี่ เอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ เป็นปิดตาสามเกอหลวงปู่ทิมนะครับ เอาแค่ห้าร้อยบาทพอแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดพระกิ่งสามเกอนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ โค้ดนี่นะครับ อ่า เอาแค่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่ครับผม นี่นะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ อ่า เอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ เป็นชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบห้านะครับ นี่นะครับ โค้ดชัดเจนครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ อ่า อันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อนาคนะครับ อ่า เป็นเนื้อนาคแท้นะครับ เอาแค่แปดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกครับผม นี่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เนื้อนาค อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ องค์นี้องค์ที่เท่าไหร่วะ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นปากน้ำนะครับ กรรมการนะครับ เอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับ หลวงพ่อสดนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ยันคมชัดลึกนะครับ นี่นะครับ แต่ด้านหน้าก็ตามสภาพนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ ห้าร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับ เป็นเหรียญกำลังมาแรงนะครับ อันนี้เจ้าของเขาบอกว่า เป็นกรรมการนะครับ แหม เป็นเนื้ออัปปาก้ากระไหล่ทองนะครับ หน้ากากกระไหล่ทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับ นี่นะครับ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากกระไหล่ทองนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขสิบแปดนะครับ ห้าร้อยบาท องค์ต่อไปนะครับ หมายเลขที่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ กระแสกำลังมาแรงมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากกระไหลทองนะครับ อันเขาเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นกรรมการนะครับนี่นะครับ ห้าร้อยบาทไม่แพงนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ หน้ากากกระไหลทองนะครับเอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทพอนะครับ อ่านี่นะครับเป็นชุดกรรมการนะครับ เป็นของนี่นะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับชุดกรรมการนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดนี้นะครับนี่นะครับชุดกรรมการนะครับสวยทุกองค์ครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้นะครับ อันนี้เหรียญอัปปาก้านะครับนี่นะครับ อ่าองค์นี้กล่องนี้ชุดนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับชุดหลวงพ่อฉุยนะครับกรรมการนะครับ อ่าชุดต่อไปชุดที่ยี่สิบสองนะครับชุดสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับเป็นชุดหลวงปู่ไข่นะครับนี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับนี่นะครับกระไหลทองนะครับ ในทองแดงลมดำนะครับสวยๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสองนะครับนี่อันนี้เนื้ออัปปาก้าครับ นี่นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อของเรานะครับนี่นะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ